แสดงอยู่ที่นี่แล้วนะฮะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพิมพิมประภา ปันปันสุทัศตา เอสเธอร์ ZeePruk โกวสินทร์
เชิญเลยครับ
แบงค์อาทิตย์
เชิญเลยครับ
โอ้โห
โอ้
แล้ว one night stand แล้วดูนะสิแต่ละคนเรื่องราวมันจะแซ่บขนาดไหนล่ะ
เอาตรงนะพี่พี่เอ็นครับอยากดูแล้วฮะ <laughs> ผมพร้อมดูแล้วฮะผมพร้อมดูแล้วฮะ
ทำไมครับ เห็นนางเอกพี่เหรอครับ
นะฮะคือ โอ้ยตายแล้วนางเอกแต่ละคนตายแล้วครับพี่ตายแล้วนะฮะเอสเธอร์
คุณพระเอกเป็นไงบ้างคะ
ค่ะดีเหลือเกินค่ะดีเหลือเกินกรี๊ดแสบคอมากจริงๆค่ะพี่ชอตค่ะ
ผู้ชายเป็นไงบ้าง
คือเรื่องนี้ก่อนดูเนี่ยคือต้องบริหารคอให้ดีอ่ะ
ซีครับ one night stand กับเขาด้วยเหรอฮะ
ชื่อเรื่องครับพี่เกลือ
อ๋อนึกว่าเฮียจะ
<laughs> ชื่อเรื่อง
อุ้ยลุ้นคำตอบซีมากเลยอ่ะ
แบบมีเฮียจะแสบ
ถ้าเกิดซีบอกว่าครับนี่คือบอกโอ้
เฮ้ยนะ
โห งั้นอยากจะรู้แล้วว่า character เนาะแต่ละคนเนาะ
เป็นยังไงอ้าวถามถามฝั่งสาวๆก่อนดีกว่าอ้าวเริ่มต้น
เออ
เริ่มต้นจากอ่าปันๆก่อนเลยครับ
ค่ะในเรื่องปันปันรับบทเป็นพระแพงนะคะ
อ๋อ
ใช่พระแพงก็จะเป็นผู้หญิงแบบเปรี้ยวๆแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเป็นคนจิตใจดี
อืม อ่า
เป็นเพื่อนสนิทของควีนค่ะแล้วก็ไม่ค่อยถูกกับเกลเท่าไหร่
เออ อุ้ย
นี่นี่แค่เล่า character เนาะ
มีมีลองแข่งกันด้วย อ่ะพิมพ์ลูก
ค่ะพิมรับบทเป็นควีนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็คือจะเป็นหัวหน้าแก๊งเลย ก็คือเพื่อนคือต้องตามเราเท่านั้น
อืม
เราก็คือเป็นเหมือนกับแบบถ้าถ้าเรียกในยุคนี้คือดาวมหาลัยเป็น
อืม
feel นั้น
อื
คือทุกคนคือแบบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
ม
แต่ว่าควีนเนี่ยก็จะแฝงความร้ายกาจอยู่ข้างในก็ต้องไปดูในเรื่องนะคะว่า
เอ้ย
ร้ายขนาดไหนค่ะ
เอสเธอร์
พี่เกลือดูมี reaction แปลกๆนะฮะ
เร่งแอร์หน่อยฮะอากาศร้อนมากเลยฮะ
เอสเธอร์ค่ะ
เอสเธอร์เดี๋ยวเธอมายังไงอะกับเรื่องเนี้ย
ค่ะก็เป็นบทแปลกใหม่ค่ะ ในเรื่องคือรับบทเป็นชื่อเกลค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนกันแต่ว่า
ครับ
character คือภายนอกจะดูเป็นคุณหนู
อ่าฮะ
แต่จริงๆก็มีอยากจะมีชีวิตที่แบบอิสระ อยากจะแบบปาร์ตี้ แต่ว่าด้วยความที่มีเอ่อคำว่าดาราเด็กค้ำคอ คือเป็นคนดัง
อ
เราก็เลยต้อง
อ๋
ืม
แบบ
อ
รักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วฉันจะได้เห็นเอสเธอร์แอบแซบแล้วเนี่ยพี่ชอตครับอย่างนั้นใช่ไหมฮะแอบแซบแล้วฮะ
ล่ะคะพี่
อุ้ย
พี่ชอตยิ้มแล้วไม่พูดค่ะ ใช้รอยยิ้มแทนคำตอบนะคะ
เอาสัมภาษณ์หนุ่มๆบ้างดีกว่าฮะรับบทเป็นใครอ้าวเริ่มจากใครดีเอาเฮียครับเฮียเฮียเฮียเชิญฮะเฮียเชิญฮะ
ให้ให้พี่โก้นะฮะ
อ้าวพี่โก้พี่โก้เชิญครับ
รุ่นพี่รุ่นพี่
ครับผมก็ผมรับบทเป็นเอเทนนะครับในเรื่อง
โอ้
เอเทนก็เป็นผู้ชายที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยแหละก็อยู่ในคณะเดียวกันกับแก๊งสาวๆก็เลยเหมือนเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่
ครับ
ไม่ค่อยอยากจะพัวพันเท่าไหร่คือมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นนี่เราเล่าได้ถึงแค่ไหนครับพี่ชอตครับเดี๋ยวผมผมกลัว
ปล่อยไปเรื่อยๆจะจบเรื่องนะฮะ
ใจเย็นๆ
ผมกลัวผมพูดไปแล้วมันจะ spoil โอเคมันเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นแล้วเราก็
ใจใจเย็นๆ
อ่า
เข้าไปพัวพันก็เหมือนเป็นแบบเป็นคน
อ่า
เป็นคนที่แบบโดนควีนเขาหมายตาไว้อะไรอย่างนี้
อืมดี
เออโดนเขาเก็บแต้มเนี่ยแหละเหมือนในชีวิตจริงชอบโดนเก็บแต้ม
อุ๊ย อุ๊ย
เอาจริงนะ
ต้องปรึกษา
หมั่นไส้เหมือนกันนะหมั่นไส้เหมือนกัน
นะคะ ก็เขาต้องแยกด้วยนะคะ ไม่ใช่ Club Friday ค่ะ
ครับผมขอโทษครับขอโทษครับ
เอาฝั่งนี้ล่ะคะฝั่งนี้ล่ะคะ
ครับผม ZeePruk ครับผมรับบทเป็นทอยครับผมก็จะเป็นแฟนหนุ่มของเกลครับผมเขาก็จะมีอำนาจเยอะครับผมอำนาจสูง เพราะว่าเป็นลูกชายของตำรวจครับผม
โอ้
ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นเป็นลูกคนมีเงินน่ะคนมีเงินก็จะทำอะไรที่แบบว่าทำในสิ่งที่ต้องการ แล้วเป็นคนแบบว่าเอาแต่ใจนิดนึงอะไรนะครับ
ทำทำในสิ่งที่ต้องการต้องการอะไรฮะ
พี่
เดี๋ยวไปดูในเรื่องกันว่า
เหมือนเราจะให้เขาเล่าเรื่องย่อให้จบตอนนี้พี่พี่ชอตยืนเกรงแล้วนะ
ใช่แต่รับรองว่าตัวละครของทอยมีมิติแน่นอนครับผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งในความผูกพันของแก๊งสามสาวเหมือนกัน
ครับ
แต่จะบอกว่าทอยไม่ใช่ของเล่นนะครับ
เอามาขนาดนี้แล้วให้พี่แบงค์เป็นตัวแทนฝากความแซ่บทั้งหมดให้กับเพื่อนๆนักแสดงหน่อยครับ
อ่ะผมไม่ต้องพูดตัวละครใช่ไหมฮะ
อ่ะพูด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 
อย่าอย่าพูดพูดได้ครับ
โอเคครับผมแบงค์อาทิตย์ครับรับบทเป็นชีวาสนะครับก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่ทุกคนอยู่ในมหาลัยหมด แต่ผมมาจากข้างนอกครับผม
โอ้
เป็นคนที่กุมความลับเอาไว้ เป็นตัวละครลับลับมากคือผมยังไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไร เอาตรง
กำลังจะบอกว่าสายตาเขากรุ้มกริ่มตั้งแต่เดินเข้ามาอ๋อก็ยังไม่รู้อะไร
ๆผมยังไม่รู้จริง
อ้าวท้ายนี้อยากให้พี่ชอตฝากละครเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
ค่ะ ก็สำหรับ OneNightStand นะคะ ก็ยังมี
ตายเหรอครับพี่ พี่ spoil หรือเปล่าครับ
มันมีใครสักคนหนึ่งในที่นี้ตาย
อ้าวอ้าวอยากรู้ติดตามกันให้ดีนะฮะ ตอนนี้ให้น้องๆพักก่อนขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงจาก One Night Stand ขอบคุณครับ พี่ชอตพี่เอสก็ยังต้องอยู่ฮะทีมนักแสดงพักก่อน
ค่ะ พี่ชอตพี่เอสยังอยู่ค่ะ
ทีมนักแสดงพักก่อน
ขอบคุณน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คือ
อ่าพี่ชอตพี่เอสเชิญด้านนี้ฮะ
ไม่คือจะบอกว่า
ที่ยังต้องอยู่เพราะว่ายังไม่จบพร้อมแล้วไปพบกับตัวอย่างจากละครซีรีส์เรื่อง One Night Stand ครับ
ค่ะ
คืนนี้สนุกกันให้เต็มที่ แต่ก็ต้องระวังหน่อย อย่าไปเชื่อคำพูดของใคร เพราะมันคือ April Fool's Night คนเราทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่จะตายทั้งที ขอตายตอนที่กำลังสวย แล้วก็มีความสุขก็แล้วกัน
พวกแก มันนางงูพิษ แกหักหลังฉัน แกมันไม่เคยจริงจังกับใครอ่ะ
เธอไม่เคยเห็นอะไรสำคัญไปมากกว่าเซ็กส์ การจะหักหลังคนอื่นมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเธอเหรอ
คนอย่างควีนน่ะไม่เคยคิดว่าใครเป็นเพื่อนจริงๆหรอก
นี่เธอลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วจริงๆเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยนะ เห็นใสๆ เอาเข้าจริงก็ร้ายทุกคน
จากคืนนี้ ชีวิตจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม
โอ้โห